รู้หรือไม่ครับว่า พวกเราคนไทยทุกคนสามารถรับสิทธิประโยชน์สุขภาพได้ง่ายๆ ทุกช่วงวัยผ่านกระเป๋าสุขภาพหรือ Health Wallet ที่จะช่วยให้คุณ ตรวจสอบสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพของคุณได้ง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้คุณลงทะเบียนรับสิทธิ์ และจองเข้ารับบริการล่วงหน้าได้ทันที เลือกรับบริการได้ที่โรงพยาบาลใกล้คุณ พร้อมบริการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลานัดหมาย และสามารถสร้าง Health ไอ ดี เพื่อใช้ยืนยันตัวตนแทนบัตรประชาชนของคุณได้อีกด้วย มาเริ่มใช้งานกระเป๋าสุขภาพหรือ Health Wallet กันเลยดีกว่าครับ เพียงมีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็เริ่มใช้งานได้ทันที ใครยังไม่เคยทำบอกเลยครับว่าง่ายมาก มาครับ มาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยดีกว่า เริ่มจากเข้าไปที่แอปเป๋าตังเพื่อทำการลงทะเบียนเปิดใช้บริการกระเป๋าสุขภาพ หรือ Health Wallet ทำการเปิดสิทธิ์การใช้งาน อ่านเงื่อนไข แล้วกดยอมรับข้อตกลง จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัว ใส่รหัสพินหกหลัก แล้วจดไว้ให้ดีๆ ห้ามลืมเลยนะครับ กลับไปที่หน้าโฮม จากนั้นก็ทำการยืนยันตัวตนเพื่อสร้าง Health ไอ ดี Card ทำการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนหน้าบัตรประชาชน ถ่ายรูปใบหน้าหน้าตรงชัดๆอย่างนี้นะครับ <laughs> หล่อไหมครับ ถ้าสำเร็จก็จะมีแจ้งเตือนมานะครับอ่ะมาละ ใส่รหัสพินหกหลักที่ตั้งไว้ แล้วกลับไปที่หน้าโฮม หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถตั้งค่าการใช้งานกันได้เลยครับ สิทธิประโยชน์ที่เราได้รับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เลือกเข้ารับบริการกันเลยดีกว่า จะรออะไร เลือกสิทธิ์แล้วก็ทำการนัดหมายเข้ารับบริการกันได้เลย เลือกหน่วยบริการ สะดวกที่ไหน เลือกรับบริการที่นั่นได้เลยครับ เลือกวันและเวลา ยืนยันการนัดหมาย มีบัตรสุขภาพที่แสดง คิว อาร์ Code ใช้แทนบัตรประชาชน ไม่ต้องกลัวลืมนัด เพราะมีบริการแจ้งเตือนนัดหมาย ถ้าไม่แน่ใจว่าใช้สิทธิ์อะไรไปแล้วบ้าง ก็สามารถตรวจประวัติการใช้สิทธิ์ย้อนหลังได้ เรียบร้อยครับ ถึงวันเวลาที่นัดไว้ก็ไปใช้บริการกันได้เลย เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถเข้าถึงสิทธิประกันสุขภาพของตัวเองได้อย่างง่ายดาย